สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ มาอีกแล้วนะ อันนี้ชาติเจริญทรัพย์ครับ เดี๋ยวเราขอเสียงหน่อย เดี๋ยวขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยครับ เอาเลย
โอ้กำลังถ่าย
ไม่ได้ต้องขอมาต้องขอเสียงเปิดปากให้หมดเลยเอาออกให้หมดให้มันเป็นเอกลักษณ์ เอา
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
เสียตาก็มาครับ โอ้ อันนี้เสียมิมก็มาอีกนะ โอ้ มาจากไหนเนี่ย โอ้ ยาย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  มาต้องให้ตะโกนเนาะ3 วันเสร็จไหมครับ
แต่มันไม่เสร็จอ่ะ
มันเยอะบ่
มันไม่เยอะหรอกแต่มันทำยากตักยาก
หายากบ่ อ๋อ อันนี้1 วันน่าจะตรงนี้ไม่จบแล้วเนาะได้ครึ่ง
ตอนทุบใหม่ๆไม่ยอมบอก
ใคร
พอทุบเสร็จแล้วให้ผมมาถ่าย เมื่อวานไม่แจ้งนะ
ว่า ประชา3 วันไม่เสร็จ
วันที่4น่าจะมาเก็บงาน วันที่4น่าจะมาเก็บงานเล็กๆน้อยๆเก็บพวกต้นมงต้น
เก็บงานตรงนี้นะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องหาคนตัดต้นไม้แล้วแหละ ตัดต้นไม้
หาคนยัง
ยังเลยครับเดี๋ยวไปติดต่อกัน
เอาฟืน
มาเอาฟืนครับ อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันเซมี่บอกว่าประมาณ4 วันครับอันนี้นิดทักไทยแลนด์ โอ้ มาเยอะครับนิดทักไทยแลนด์ โอ้อันนี้เขาเคลียร์หมดแล้วด้วยนี่ เรามาดูใกล้ๆเลยครับ คนขับก็ใช้โจโจ้ครับ คนขับประจำเรายังไม่มาครับอันนี้กวาดโอ้มันก็ได้เยอะเลยดินี่ ในว่า3 วัน โอ้เศษปูนประมาณ100 กว่าเที่ยวแน่นอนเลยเนี่ย ไม่รู้ว่า ขาดทุนหรือได้กำไร เรายังประเมินอะไรยังไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็ขอทำก่อน ต้องใส่เยอะๆ ฝ่ายชาติก็มาครับมาให้กำลังใจทีมงานเรานะ เพราะว่าเราก็ไม่มีใครหรอก <laughs> มีแต่โซนแถวโซนอำเภอบ้านกรวด อย่างเช่นปลายชาติแกจะมาบ่อย มารีวิวใครมี อะไรให้ปลายชาติรีวิวก็ไปเลยจัดไป เรามาก็ให้ปลายชาติตะโกนให้ฟังครับ เป็นความสุขของเรา <laughs> อ่ะเต็มแล้วครับใส่ประมาณนี้แหละใส่ไม่เยอะ ได้คนละกี่เที่ยวเลยเหรอ คนละห้า
5 คัน 5 เที่ยว
อ๋อ5 คัน 5 เที่ยว <laughs> นึกว่าแต่คนละ5 เที่ยว5 คัน 5 เที่ยวครับ โอ้ยตรงนี้มีไอ้ห้องน้ำแน่นอนเลยมันเหม็นเหม็นอะไรไม่รู้ เฮ้ยไปชาติป๋า
เสียครับนี่
<laughs> ป๋า
ปลาตุง9 นิ้วครับ
<laughs>
ปลาตุง 9 นิ้วนะ
โอ้ไป
โอ้เบิ้งมาย่อมก่อนเนี่ย
มายมชิด
มากนะ
รีวิวนะไปดูมะยมอีกแล้วอ่ะ นี่ครับเสียตา ตาไม่ได้ไปไหนบ่ไม่ได้ไปไหนบ่ อันนี้ยังงัดได้ไหมดิ
ไอ้ทำไง
ไม่รู้อ่ะ งัดได้ไหมนี่
อย่างนี้แหละ มันต้องงัดจากฝั่งนี้
อันนี้มัน ไม่ไอ้นี่มันเทเฉพาะนิดนิดหน่อยหน่อยบ่ ป๋าชาติ ที่เรียนวิศวะมาตรงนี้มันแงะเอาออกยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก
มันเป็นยังไงอ่ะ ป๋าชาติจบวิศวะมานะวิศวะ
แค่เอาหำปลาตุงไปงัดก็ออกแล้ว
ก่อสร้าง
อันนี้เมา50,000จ้างแยกไปอีก55,000
<laughs>
เมา 50,000นี่
พอดี
คุ้มไหมเนี่ย
โอ้สุดคุ้มเลยเนาะ
เหรอ เขาว่าขาดทุนน่ะ
น่าจะขาดทุนนะผมว่า
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
ขาดทุนไม่เป็นไรเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับเป็นบทเรียนครับ
ขอให้ได้ฮาเนาะ บทเรียนราคาแพงนะ
อ้าวขี้แล้วนี่
เฮ้ย บ่ออะไรเนี่ยลงไปเป็นเรื่องแล้วเนี่ย ฮะ
บอกขี้
ลงเลย
เอ้ยเอ้ย
ระวังนะนี่
อันนี้
บ่อน้ำ
น่าจะเทไม่หนาหรอกเนาะ
ไม่นาดอก ลองเจาะ
อืม
เนี่ยมันต้องงัดจากฝั่งนี้มาตุ้ง
มัน
ไหน
เนี่ยงัดจากฝั่ง
อ๋อฝั่งนี้นะ
ไม่ก็
จากที่ผมเรียนจบเกษตรมานะ
ล็อกเฉยๆแล้วใส่ดินลงไป
อ๋อ ตามที่ป๋าจบวิศวะมาตรงเนี้ย มันหนาแน่นหนาไหม
ผมจบวิศวกรรมมาดิ ไม่ใช่วิศวกรรม
<laughs> วิศวกรรม
มันคนละสายเลยป๋า
<laughs> ว่าคนละสายวะ
เดี๋ยว
โอ้ย เออว่าไป ป๋าชาติอะอันนี้น่าจะไม่ยากหรอก ดูไปอะ
มาจากไหนดิ นี่ให้
เนี่ยเราต้องมาเก็บงานตรงนี้ด้วย อู้เศษปูนค่อนข้างจะเยอะเยอะมากครับ จะคุ้มไหมเนี่ย เราอย่าพูดว่าจะคุ้มไหมหรือไม่คุ้มถ้าได้ลงมือทำแล้วก็อย่าไปคิดมากครับ ไอ้เรื่องขาดทุนไม่มีอยู่แล้วในความคิดของ ดัม Green นะ ขาดทุนไม่มีครับ มีแต่ได้ขาดทุนกำไรประมาณนี้แหละ ทำงานแล้วไม่มีขาดทุนครับ ฮะเนี่ยบ่อขี้เนี่ยตกไป
ระวังนะ
จบเลยเนี่ย
เอาหยุดทำไม
ไหน
นี่
ได้เอาไปเลย
โอ้เรา
อันนี้เศษปูนนี่คำนวณละ100 กว่าเที่ยวไหมเนี่ย
ไม่ถึงเนาะ
ถึง
กี่เที่ยวให้
หน้าฝั่งโน้นด้วยเนี่ย ผมน่าว่าน่าจะถึงนะ อันนี้ไม่เอาไปเหรอเนี่ย
เอาเหล็กไงเหล็กขาย
อ๋อเอาเหล็กไปขาย
เจองานหนักแล้วคนขับขึ้นไม่เป็น
<laughs>
ดูแล้วเนาะคุณเก่ง อะไรนะ17 ล้าน
ครับ17 ล้าน
7 ล้านวอนนะพี่น้อง
<laughs> รูปี
ว่า17 ล้านรูปี
<laughs> 17 ล้านรูปี
วอนอะไรวะวอนอะไรวะโอ้โห
เฮ้ย
สาบด้วย
เนี่ยมันช้าตรงมันตักยากนี่แหละ
น้ำมันก็เป็นอะไรไป
อ๋อ
เรื่องมิตซูพี่น้องเดี๋ยวดูก่อน
เครื่องอะไรนะ
ซูบิชิ
เหรอผมไม่เคยดูได้ว่าเป็นเครื่องอะไรกี่แรงอ่ะ
99 แรงม้า
เหรอ
TO4HR
โอ้
รหัส TO4HR
โอ้
นี่เป็น Turbo Direct Injection 99 แรงม้า
Direct Injection
เครื่องอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาที
เนี่ย 2,000 รอบต่อนาที
4ตันนะน้อง14 ตัน
14 ตันนิดๆไหม ถึงพอดี
ก็อาจจะนิดๆเพราะว่า
<laughs>
ทำไง
อ๋อ <laughs>
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ50,000 กว่าเนี่ยทำประมาณ3 วันโอ้โห
โอ้ จดจัดนะเนี่ย
ดูมันเท
แน่อันนี้ผมต้องมาเก็บให้เรียบหมดเลยดิไม่ให้มีเศษปูนเลยอ่ะ ฝังกลบได้ไหม
3 วันจบไหม
น่าจะไม่จบอ่ะ อันนี้วันเดียวเนี่ยอันนี้ครึ่งวันเนี่ยได้แค่เนี้ย เหมือนจะง่ายอ่ะแต่ไม่ง่ายอ่ะ โอ้ เอา เจองานหินเลยครับ เดี๋ยวต้องออกจากปลายชาติแล้วเดี๋ยวปลายชาติจะว่าเอา
เจองานปูนไม่ใช่งานหิน
งานปูนผสมหิน <laughs> สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ